ครับผม สวัสดีครับ มื้อนั้นมากับทีมงาน ขันคู่กันแตกโคบๆ อยู่ในดอนนี่ มื้อนี้ก็เลยพาเจ้าขุนเดชออกมาตาม ให้มันหมานลงไป คันนกป่าบ่หวงบ่ห้าว บ่ใจบ่สู้ สับหาซาวหาแต่ว่าเป็นชั่วโมง เฮียกขันกันอยู่แต่ในดอนนี่บ่ออกมาพี่น้อง สิได้เอาลงหั่นตั๊ว นกนี่ล่ะ นกขันดีมีหมาน คันไปแล้วบ่ได้ก็สิว่าตั๋วกัน มันก็ขึ้นอยู่นำช่วงนำฤดูของมันอยู่เด้ ช่วงนี้ก็สิอยากต่อยากแน่ เป็นหน้าแล้ง อาหารการกินน้ำท่าก็หากินยากๆ มันก็เลยบ่ขึ้นคือนกต่อเฮา นกต่อนกเลี้ยงนี่ อาหารการกินมันบ่ขาด มันก็ขัน มันก็เล่น มันก็เฮ็ดอยู่บ่เซา แต่ว่านกป่านี่ ตัวใดเก่ง ตัวใดคุมหมู่ ตัวนั้นแหละก็สิได้กินอาหารดี ก็สิขึ้นสิสู้ แต่ว่าเฮาสิไปถึงหม่องมันบ่ล่ะ หม่องใดล่ะ มัน โตมันห้าวมันหวง ก็ต้องย้ายไม้ สองไม้ สามไม้ คันโชคดีมีจังหวะไปพ้อโตมันห้าวมันหวง มันก็เข้าก็สู้ก็เหยียบ นี่แหละพี่น้อง บ่แม่นว่านกหมานนี่สิไปมื้อใดก็ได้มื้อนั้นเด้ เฮาก็ต้องเบิ่งสถานการณ์นำ อ้าว เท่านี้ล่ะพี่น้อง นี่ก็เวลาเกือบ 9 โมง มาซ้ำเบิ่งให้มันหายข้องใจซื่อดอก เพราะมื้อนั้นมามันยองกันอยู่ในพี้ มันฮู้ นกคันเฮาขันบ่ไปบ่มาอยู่ต้นเก่านี่ นกคันคนเล่นคักๆ นี่มันสิฮู้ตั๊วพี่น้อง บ่คือหม่องใดคนบ่ทันได้เคยไปเจาะ ขันขึ้นมันหลิ้วมาโลดคันจั่งซั้น อ้าว เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ ต้นก็งาม ค้อนก็เหมาะ แต่ว่านกป่ามันหังบ่สู้เท่านั้นล่ะ ลงก่อนพี่น้องบาดนี้